เวียดนามเล่นไม่ซื่อใส่ช้างศึกอีกแล้วในรอบรองซีเกมด้านทีมชาติไทยขาดวีระเทพชยาพิพัฒน์ไม่ได้ในตอนนี้ขณะที่มาดามแป้งสู้สุดใจเพื่อบอลไทยปิดท้ายที่มาโน่สับขาหลอกอินโดก่อนเจอกันสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของทีมชาติไทยกับการแข่งขันฟุตบอลซีเกมกันหน่อยมีหลากหลายประเด็นมาพูดถึงกันนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับก่อนจะลงสนามในศึกฟุตบอลซีเกมรอบรองชนะเลิศซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มทำให้จะผ่านเข้าไปพบกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับซึ่งจะแข่งขันในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจแบบสุดๆเลยนะครับและอย่างที่ทราบว่าหลังจบเกมที่ไทยเอาชนะสปป.ลาว 1-0 เนี่ยมันก็มีคลิปเหตุการณ์ดราม่าที่มาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับเขาไม่พอใจแล้วก็มีการโต้เถียงกับฝ่ายจัดสนามชาวเวียดนามหลังจากที่ฝ่ายจัดเวียดนามอยู่ดีๆก็ไม่พอใจที่มาโน่โพกิ้งมาสัมภาษณ์ในสนามทั้งที่มาโน่เนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาก็สัมภาษณ์ตรงนี้มาโดยตลอดแบบไม่เป็นปัญหาอยู่ดีฝ่ายจัดจะให้ไปสัมภาษณ์ที่อื่นก็ทำให้สื่อมวลชนไทยมาโน่โพกิ้งเองก็งงอยู่ดีว่าอยู่ดีจะไปให้สัมภาษณ์ที่อื่นทำไมทั้งที่เตรียมจะสัมภาษณ์กันหมดแล้วนะครับจนสุดท้ายก็ฝ่ายจัดเวียดนามเขาก็ยอมอยู่ดีมาเข่งเฉยก็ทำให้แฟนบอลชาวไทยงงอย่างมากและบวกกับหลังจบเกมมาโน่ก็ฝากไปถึงฝ่ายจัดเจ้าภาพซีเกมอย่างเวียดนามว่าให้คุณไปปรับปรุงสนามแข่งขันฟุตบอลหน่อยเพราะตอนนี้มาตรฐานไม่ได้สนามเป็นหลุมเป็นบ่อใช้งานหนักจนสภาพสนามแย่สุดๆเชื่อว่าอินโดนีเซียก็ไม่อยากจะเล่นในสภาพสนามแบบนี้จะทำให้คุณภาพของเกมเนี่ยลดลงไปนะครับเรียกได้ว่าหลังจบเกมที่ชนะสปป.ลาวเนี่ยมาโน่ก็จัดหนักใส่เจ้าภาพเวียดนามอย่างเต็มที่จริงๆนะครับก่อนที่ล่าสุดเจ้าภาพเวียดนามนี่ก็มามีเล่นแง่ใส่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอีกหนึ่งครั้งเป็นที่เรียบร้อยในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมรอบรองที่จะพบกับอินโดในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้นะครับคือจากเดิมเนี่ยโปรแกรมที่วางเอาไว้เนี่ยในรอบรองจะแข่งขันเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับก็จะเป็นเวลาที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันตามปกติในช่วง 4 เกมที่ผ่านมาเหมือนในรอบแบ่งกลุ่มแล้วจะแข่งที่สนามแห่งเดิมนะครับแต่ปรากฏว่าไปไปมามานะครับเจ้าภาพเวียดนาม ได้ทำการเลื่อนคู่ระหว่างไทยกับอินโดนีเซียจากเดิมที่แข่ง1ทุ่มเนี่ยไปเป็นเวลา4โมงเย็นซะงั้นนะครับโดยเวียดนามเนี่ยเขาให้เหตุผลก็บอกว่าเรื่องของกระแสความสนใจแฟนบอลเวียดนามที่ให้ความสนใจฟุตบอลชายในซีเกมครั้งนี้อย่างล้นหลามเรตติ้งกำลังไปในทิศทางที่ดีทั้งเรื่องกระแสแฟนบอลและการติดตามรับชมการถ่ายทอดสดเพราะฉะนั้นต้องขอขยับโปรแกรมทีมชาติไทยที่เจออินโดจาก1ทุ่มมาเป็น4โมงเย็นเพื่อให้แฟนบอลเวียดนามได้ชม ซึ่ง มีอย่างนี้ด้วยเลยครับผมก็เลยค่อนข้างงงมากอ่ะอยู่ดีโปรแกรมกำหนดไว้ทุ่มหนึ่งมาเลื่อนเฉยเพราะว่าอยากให้แฟนบอลเวียดนามมาดูทีมชาติไทยก็มีด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยยังไม่เคยลงสนามในเวลา4โมงเย็น ในฟุตบอลซีเกมหนนี้เลยนะครับก็ทำเอามาโน่โพกิ้งแล้วก็ทีมงานทีมชาติไทยงงอย่างมากแต่มาโน่โพกิ้งก็ไม่ได้บ่นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเขาก็พร้อมที่จะปรับโปรแกรมการฝึกซ้อมให้เหมาะสมที่จะต้องไปเตะในเวลา4โมงเย็นก็อาจจะซ้อมเร็วขึ้นปกติจะซ้อม6โมงทุ่มหนึ่งก็จะซ้อมให้ไวขึ้นเพื่อให้นักเตะเนี่ยได้ปรับกับสภาพอากาศแต่ เจ้าภาพเวียดนามนี่เขาเล่นแง่ทุกอย่างนะตอนแรกก็ดีใจที่ไม่เจอไทยในรอบรองพอไม่เจอเนี่ยก็พยายามขัดขวางไม่ให้ไทยเข้าสู่รอบชิงอีกนะครับโอ้เรียกได้ว่าเจ้าภาพเวียดนามนี่จัดหนักจัดเต็มจริงๆให้กับทีมชาติไทยนะครับแต่ก็แน่นอนครับก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรผมว่านักเตะแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนมาโน่โพกิ้งก็มุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับพร้อมฝ่าทุกอุปสรรคเพื่อพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมนะครับ นอกจากนี้ไปพูดถึงควันหลงหลังเกมที่ไทยเอาชนะสปป.ลาวไปได้ด้วยสกอร์1-0กันหน่อยผมเชื่อว่าเป็นเกมที่แฟนบอลชาวไทยไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่นักเตะเล่นไม่ค่อยดีแต่ก็ยังสามารถที่เอาตัวรอดเอาชนะได้ก็เป็นเกมที่ทำให้มาโน่โพกิ้งต้องไปแก้ไขข้อบกพร่องจุดผิดพลาดต่างๆก่อนจะเจอกับอินโดนีเซียในรอบรองนะครับผมเห็นปัญหาของทีมชาติไทยในชุดนี้อย่างหนึ่งคือทีมชาติไทยเนี่ยในซีเกมหนเนี่ยจะขาดนักเตะ2คนนี้ไม่ได้เลยก็คือเจ้าเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์กับชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนี่คือ2คนในแดนกลางที่ต้องบอกว่าเล่นได้อย่างสุดยอดอย่างมากในซีเกมหนนี้และเมื่อวานนี้ผมไปจัดรายการในเซนส์ฟุตบอลนะครับได้คุยกับพี่โก้ดัสกรทองเหลาที่เป็น กัปตันทีมชาติไทยเก่าแล้วก็เคยคว้าเหรียญทองซีเกมมาถึง3สมัยด้วยกันนะครับ พี่โก้ยอมรับเลยว่าฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยเวลาเล่นในอาเซียนเนี่ยตำแหน่งกองกลางสำคัญมากและทีมชาติไทยมีวีระเทพกับชยพิพัฒน์เนี่ยถือว่าเป็นคู่กลางที่ลงตัวที่สุดและเล่นดีที่สุดในซีเกมหนนี้เพราะฉะนั้น2คนนี้สำคัญอย่างมากมาโน่โพกิ้งต้องพยายามให้2คนนี้มีความฟิตที่สมบูรณ์เต็มร้อยไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บเล่นงานเพื่อที่จะให้วีระเทพกับชยพิพัฒน์เนี่ยช่วยทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุดในตำแหน่งกองกลางถ้าเกิดวีระเทพกับชยพิพัฒน์ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเขามั่นใจเลยว่าทีมชาติไทยจะ แข็งแกร่งเหมือนเดิม ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนที่เล่นดีอย่างมาก แล้วก็มาบวกกับเซนส์ฟุตบอลของวรชิตทำให้ทีมชาติไทยลงตัว เพราะฉะนั้นหลังจากนี้แฟนบอลชาวไทยก็ภาวนาให้วีระเทพกับชยพิพัฒน์อย่าเจ็บอย่าป่วยและลงสนามให้ได้ทั้งรอบรองถ้าผ่านรอบรองได้ก็พร้อมลงรอบชิงนะครับ โดยเฉพาะวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยเป็นมันสมองของทีมชาติไทยชุดนี้อย่างเห็นได้ชัด พอขาดเขาไปเนี่ยบอลมิติต่างๆมันหายไปมากๆเลยนะครับ ก็หวังว่าเกมต่อไปทั้งคู่จะกลับมาเป็นตัวจริงแล้วก็ฟิตพร้อมเต็มที่ใส่อินโดนีเซียแล้วกัน และผมคิดว่าเจ้าเตอร์วีระเทพเองเนี่ยก็มุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่แน่นอน และผมคิดว่ามี2คนเนี่ยยังไงทีมชาติไทยก็อุ่นใจและทำให้แดนกลางของทีมชาติไทยสามารถต่อสู้กับทีมอื่นได้อย่างสบายๆนะครับ ขณะที่มาโน่ โพลกิ้งกันหน่อยได้พูดถึงคู่แข่งของทีมชาติไทยอย่างทีมชาติอินโดนีเซียในฟุตบอลซีเกมรอบรองชนะเลิศได้อย่างน่าสนใจนะครับไปฟังบทสัมภาษณ์ของมาโน่ครับ
But again, we have a lot of players that didn't play 90 minutes. We will have a good physical condition and we are ready for that game.
ก็อินโดเป็นทีมที่ฟอร์มดีที่สุดนะครับในกลุ่มนะครับสำหรับมาโน่นะครับเล่นได้ดีที่สุด แล้วก็เป็นทีมอันตราย อันตรายจะประมาทไม่ได้นะครับ เรารู้จักเขาดีจากซูซูกิครับนะแล้วก็สำหรับเราแล้วเราได้พักผู้เล่นเต็มที่ แล้วก็ เราจะมีผู้เล่นที่สดพร้อมที่จะเจอกับเขานะครับในรอบรองนะครับ
การที่เราได้เล่นที่นี่มาก่อน 4 เกมครับถือว่าเราเป็นข้อได้เปรียบก่อนที่จะเจออิน โด
We have the advantage because now we play in this stadium now four games.
ผมชอบอย่างหนึ่งที่มาโน่พูดนะที่บอกว่า วันนี้เฮดโค้ชอินโดนีเซียเนี่ยเข้ามาชมเกมในสนามด้วยตัวเองเลยจะทำให้ทีมชาติไทยเสียเปรียบหรือเปล่ามาโน่ โพลกิ้งบอกว่าอินโดนีเซียมาดูเกมที่ไทยชนะสปป.ลาวเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าทีมชาติไทยไม่ได้ส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับก็ถือว่าเป็นการสับขาหลอกไปในตัวแล้วกันเพราะว่านักเตะต้องยอมรับนะฟุตบอลไทยในซีเกมหนเนี้ยตัวจริงและตัวสำรองเนี่ยคุณภาพยังค่อนข้างที่จะแตกต่างกันคุณภาพของตัวจริงแต่ละตำแหน่งยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมโดยเฉพาะแดนกลางนะครับก็เอาใจช่วยกันย้ำอีกครั้งว่าทีมชาติไทยเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยในวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับขยับเวลานะตอนแรกเนี่ยเตะ 1 ทุ่ม ตอนนี้โดนเปลี่ยนเวลาเป็น 4 โมงเย็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันแบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องราวที่สุดยอดของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ยอย่างที่คุณได้ทราบข่าวกันนะครับเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุในห้องพักนักกีฬาก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะชนะสปป.ลาวนะครับซึ่งมาดามแป้งเนี่ยก็ไปโดนศอกของพี่ตองกวินเข้าที่จมูกซึ่งแน่นอนครับไม่ได้มีใครตั้งใจก็เป็นจังหวะชุลมุนต่างๆตอนนี้อาการบาดเจ็บของที่จมูกมาดามแป้งเนี่ยเริ่มเจ็บมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้อาจจะต้องกลับมาเมืองไทยเพื่อเป็นการรักษาโดยด่วนนะครับแต่ที่น่าทึ่งคือมาดามแป้งเนี่ยเขาได้รับอาการบาดเจ็บก่อนที่ทีมชาติไทยจะลงสนามแต่เจ้าตัวก็ไม่ทิ้งทีมไปไหนนะครับก็ยังคงอยู่ให้กำลังใจทั้ง อยู่ตอนแข่งหลังจบเกมก็ไปขอบคุณแฟนบอลให้กำลังใจนักเตะอยู่ตลอดเรียกได้ว่าสปิริตแล้วก็ความตั้งใจจริงของมาดามแป้งมีสูงมากๆนะครับก็หวังว่ามาดามแป้งจะไม่เป็นอะไรมากแล้วก็กลับมาให้กำลังใจทีมชาติไทยต่อไปในรอบรองแล้วก็รอบชิงเพราะมาดามแป้งก็คือคนสำคัญของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับโดยเฉพาะเป็นขวัญกำลังใจคอยให้กำลังใจนักเตะซึ่งพอนักเตะได้กำลังใจจากมาดามแป้งทุกคนก็มีอาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็ขออวยพรให้มาดามแป้งไม่ได้เจ็บอะไรมากแล้วก็หายไวๆนะครับ แล้วก็แฟนๆ channel ต้องซุยก็ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ